สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle IT กับพี่อาร์ตนะครับศิลนัท .com ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เน้นๆ จัดหนักๆ กับกล้องถ่ายรูปของเจ้า Oppo Find X2 Pro 5G ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเฉพาะถึง กล้องเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเรื่องอื่นๆนั้นพี่อาร์ตก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ กับสเปคจัดเต็มนะฮะ Snapdragon 865 RAM 12 กิกหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ 512 กิก แบตเตอรี่ 4,260 มิลลิแอมป์รองรับ VOOC Fast Charge นะครับ 2.0 นะฮะที่เขาเคลมไว้ว่าชาร์จจาก 0 ถึง 100%เต็มเนี่ย ใช้เวลาเพียง 38 นาที หน้าจอ refresh rate 120 Hz นะครับ แล้วเขาบอกว่ามันจะมี Touch Sensitivity ที่ได้ feeling 240 Hz พวกนี้บอกเลยว่าเป็นเรือธงขั้นสุดราคา 40,990 บาทนะครับ กระชากใจสาวกมากๆ ถามว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างสเปคนี้ถ้าเล่นอะไรไม่ได้เนี่ย อะไรก็เล่นไม่ได้ ดูหนังฟังเพลงนี่หายห่วง 120 Hz เนี่ย จอเขาเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็ข้ามไปเลย ที่พี่อาร์ตสนใจกับเจ้า Oppo ตัวนี้ก็คือ กล้องถ่ายรูป โดย Oppo Find X2 Pro นั้นมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวโดยกล้องหลัก 48 ล้าน พิกเซลเป็นเซ็นเซอร์โซนี่ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดเกือบ 1 นิ้วด้วยการทำให้สามารถเก็บภาพได้คมชัดและละเอียดนะครับ พร้อมเทคโนโลยี 12 บิต True Capture ค่า f 1.7 เลนส์ Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล เซนเซอร์โซนี่เช่นเดียวกันมีมุมมองกว้างถึง 120 องศา f 2.2 ส่วนเลนส์ซูมนั้นเป็น Periscope 13 ล้านพิกเซล f 3.0 ซึ่งถ่ายภาพนิ่งซูมได้สูงสุดถึง 60 เท่า ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 30 เท่า พร้อมระบบกันสั่น OIS ซึ่งเราจะสังเกตว่าเรือธงในปีนี้ทั้งหมดนั้นมาพร้อมกับเลนส์ tele หรือเลนส์ซูมที่เป็น Periscope ทั้งสิ้น ส่วนกล้องหน้ามาพร้อมความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล f 2.4 สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด Full HD 30 เฟรม แล้วก็สามารถถ่าย HD Night Selfie ได้อย่างสวยงาม เป็นไงครับ สเปคกล้องถ่ายรูปน่าโดนน่าดูมากๆกับ 48 ล้านพิกเซล แล้วก็การซูม 60 เท่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่าเสียเวลาบ้าน้ำลายไปลุยกันเลย ผลงานภาพถ่ายอย่างที่เห็นนะฮะสวยงามเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดี ปัญหาที่พบนั้นแทบไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดนะครับหรือว่าปิด AI โดยส่วนตัวนั้นผมชอบปิด AI มากกว่าโดยเฉพาะในการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะเราจะได้เห็นคุณภาพของเซ็นเซอร์จริงๆว่ามันออกมาได้ภาพดีแค่ไหน แต่กรณีที่เราเปิด AI นั้นภาพที่ได้ก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะฮะอย่างภาพลูกกอล์ฟจะเห็นว่าสีนั้นจะเข้มขึ้นสดขึ้นกว่าปกติ ในการถ่ายของชิ้นกลางนะฮะอย่างหุ่น Amazon หรือว่าเป็นหุ่นเอมเบอร์แดนทั้งหลายเนี่ยเป็นสเกล1:6นะฮะสูงประมาณ 12 เซนเทียบกับ iPhone แล้วนะครับสูสีกันทีเดียว แต่ด้วยชุดเลนส์ที่แตกต่างกันนั้น ผลที่ได้คือฉากหลังแม้เราจะไม่ได้เปิด Portrait นั้นฉากหลังของ Oppo Find X2 Pro นั้นก็จะแอบละลายกว่ากันนิดหนึ่งนะฮะอย่างรูปมือเนี่ยไม่ได้เปิด Portrait แต่อย่างใด แต่พอเรามาเปิด Portrait นะครับการละลายนั้นทำได้ดีทีเดียวสีสันสวยงามนะครับและตัดขอบได้ดีกว่า iPhone เยอะเลย ส่วนการซูม 60 เท่านั้นทำได้ดีอย่างที่เห็น น้องเอวาก็หน้าตาชัดเจนนะครับซูมไอดอลได้ หรือเราจะลองซูมนกนะฮะ 60 เท่าก็อย่างได้ หรือว่าทดสอบนะครับถ่ายระยะประมาณ 50 เมตร ซูมเอาผลไม้ 50x ก็ยังพอได้ แต่ถ้าเกิดเราลองใช้นะครับเป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับปรับได้ มันก็จะถ่ายออกมาแล้วก็ crop ออกมาเนี่ยไม่ได้ดีเท่าการซูม ในขณะเดียวกันนะครับ การถ่ายของชิ้นเล็กนะฮะถ่ายดอกไม้และใช้ 48 ล้านพิกเซลนั้น และ crop ออกมาเนี่ยบอกตรงๆว่าอันนี้ยังสู้ Depth Fusion ของ iPhone 11 Pro ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ต้องยอมเขาจริงๆ ในส่วนของ Night Mode นะทำงานได้ดีนะฮะสวยงามรายละเอียดคมชัดนะครับ ให้ภาพออกมาที่เป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วนกล้องหน้าก็ทำงานได้ดีอย่างที่เห็นครับ มี Night Mode สำหรับกล้องหน้าด้วย ก็ทดสอบนะครับวิดีโอกันดูเราเดินดูนะฮะทั้งคู่ เปิดเป็น 4K 30 เฟรมทั้งคู่นะครับ
โอ้เร็วมากเลยว่ะ
เอาวิ่ง เป็นไง เหนื่อย อยู่ๆก็ฟิตมาวิ่งนะฮะตอนบ่าย 3 โมง แดดจัดๆขนาดนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมาทดสอบกล้อง ทั้งกันสั่นนะครับทั้งการเก็บแสงเก็บสีนะครับ ซึ่งเรื่องการซูมนั้น Oppo Find X2 Pro นั้น สามารถซูมในวิดีโอนั้นได้สูงสุดถึง 30 เท่าด้วยกัน ซึ่งเป็นการซูมวิดีโอที่ผมว่า สูงมากๆนะครับ ที่กับมือถือหลายๆตัวที่รีวิวมาในช่วงหลังๆนี้นะครับ เป็นการซูมที่ต้องบอกว่า ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะฮะใช้มือซ้ายเนี่ยนะถือเป็นมือที่ไม่ถนัด ต้องบอกเป็นที่ทำได้ค่อนข้าง นิ่งทีเดียวนะครับ ไหนเนี่ยอยู่เฉยๆดิ ดูหน่อย ดีๆยิ้มหน่อย ชู2 นิ้ว นี่เป็นวิดีโอ live focus นะครับในฉบับของ Oppo เราอยู่ห่างจาก หนูแบบประมาณแขนเดียว ก็จะได้มุมประมาณนี้ พร้อม
ร้อน ร้อนมากเลยค่ะ
เราทดสอบดูซิว่ากันสั่นจะโอเคไหมไป go
ไป
เราก็จะตามไป ด้วยจักรยานเช่นเดียวกันไปดูทางดูทาง
แล้วคนนั้นคือคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไล่เลยนะคะมา
หันหน้ามาดิ อ้าวไปนู่นแล้วหนึ่งคน ส่วนในกล้องหน้านะครับวิดีโอ live focus นะครับปั่นจักรยาน ไปด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะฮะร้อนตับจะแตกกล้องหน้าทำได้ดีมากๆนะละลายแล้วผมว่าละลายสวยอ่ะสวยมากๆเลย ก็ยังพอเห็นรายละเอียดของ background นะฮะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนแต่ว่าละลายออกมาแล้วเราเด่นขึ้นมาได้ แล้วก็กันสั่นเนี่ยทำได้ดีทีเดียวดูสิ ในส่วนของวิดีโอธรรมดานะฮะกล้องหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ live focus ก็จะประมาณนี้ครับชัดเจนนะฮะคมชัด ซึ่งตรงนี้เราจะไม่ได้ทดสอบของ iPhone เพราะว่า iPhone ไม่มี live focus นะก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบกันกับ iPhone นะฮะก็เดียวๆกับเจ้า Oppo เลยดีกว่า ในส่วนของกล้องหน้าทั้งคู่นี้นะครับเจ้า Oppo นะฮะFind X2 Pro ก็จะสามารถถ่ายได้เพียง Full HD เท่านั้นนะฮะในขณะที่ iPhone นั้นจะเป็น 4K เปิดร้านจากก่อนหน้านี้นะครับที่เราอยู่กลางแดดประมาณบ่าย 3ตอนนี้เราย้ายมาเป็น ตอนเช้านะอีกวันหนึ่งแล้วนะเสื้อผ้าจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ประมาณ 10:30นะฮะประมาณนี้ สุดแขนนะครับทั้งสองอันนี้วางหากันข้างๆกันเลยนะครับ ดูซิว่าชอบแบบไหนนะก็จะพยายามพูดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้ลองตัดเสียงสลับไปมาว่า ไมโครโฟนตัวไหนทำงานได้ดีกว่ากันนะครับ ลองเดินมาในที่ร่มนะฮะ ดูการปรับแสงนิดนึงอะโรงรถละกัน ช่วงนี้ก็จะถ่ายอยู่วนๆอยู่แต่ในหมู่บ้านนะ เพราะว่าสถานการณ์นะฮะต้อง save ตัวเองนะฮะอยู่บ้านเพื่อหมอนะฮะ iPhone ก็จะติดส้มๆเหลืองๆตามปกติของ iPhone นะครับ ส่วน Oppo ผมว่าชุดเลนส์ทำได้ดีทีเดียวแม้จะเป็นแค่ Full HD นะฮะ สังเกตดูว่าตัวผมเนี่ยจะ ขอบหน้าขอบตัวเนี่ยจะคมกว่าของ iPhone แล้วก็จะดูมีมิตินะครับ มีความลึกมากกว่านะฮะอันนี้คือจากหน้าจอนะ หน้าจอ บนคอมเป็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์กันดูได้ครับ แล้วก็หน้าของ Oppo ก็จะขาวกว่า แล้วก็จะดู โทรมน้อยกว่านะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณภาพภาพถ่ายนั้นสวยงามนะครับ สีสันนะครับเก็บได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวผมเนี่ยชอบกล้อง ถ่ายวิดีโอของ Oppo มาตั้งแต่สมัย Reno ปีที่แล้วนู้นและที่ถ่ายวิดีโอแล้วสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอปกติวิดีโอ Portrait หรือว่าจะเป็นการถ่าย Slow Motion ทำงานง่ายมีลูกเล่นเยอะนะครับ เมนูกล้องเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแต่งมีลูกเล่นที่สำคัญนะครับ Oppo Find X2 Pro ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแอป Solu ซึ่งเป็นแอปแต่งภาพแต่งวิดีโอเก๋ๆติดเครื่องมาให้พร้อมใช้งานเลย แต่ทุกอย่างย่อมมีข้อจำกัดเสมอทุกคลิปของพี่อาร์ตย่อมมีการติเสมอนะครับจาก Oppo Find X2 Pro 5G นั้นข้อติสำหรับเรื่องกล้องนั้นบอกเลยว่าการถ่ายรูปเนี่ยยื่นเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้ประมาณฝ่ามือเนี่ยถ่ายแล้วหลุดโฟกัสไปโฟกัสข้างหลัง ต้องแตะหน้าจอเพื่อจับโฟกัสที่มือถึงจะจับมือของเรา แต่ในขณะที่ถ่ายของชิ้นไม่ใหญ่พวกหุ่นเหินพวกอะไรพวกนี้ทำออกมาได้ดีนะฮะก็เป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆรวมถึงกล้องหน้าที่น่าเสียดายมากๆ ซึ่งสามารถถ่ายได้เพียง Full HD เท่านั้นนะครับ แถมระบบกันสั่นก็ไม่มีบางจังหวะเนี่ยอย่างจังหวะขี่จักรยานเนี่ย มันก็ smooth ดี แต่พอจังหวะเดินลงบันไดตึกตักตึกตักและด้วยท่าเดินของผมบางครั้งมันส้นมันลงก่อน มันจะสะเทือนบ้างในบางครั้ง อื่นๆนั้นตัว Video Live Focus นั้นถือว่าทำได้ดีมากๆ น่าประทับใจนะครับ เพียงแต่จังหวะ AI ของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้ 100% ดี บางจังหวะจะมีการ กระพริบกระพริบแล้วก็มีจังหวะไม่ smooth บ้าง แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วของพวกนี้มันเป็นซอฟต์แวร์หวังว่าในอนาคตนะครับ Oppo จะออก เฟิร์มแวร์หรือออกอัปเดตมาเพื่อ ปรับปรุงตรงนี้นะฮะข้อติอีกอย่างนะครับกับ Oppo ซึ่งพี่อาร์ตติ Oppo เนี่ยมาตลอดทุกรุ่นที่รีวิวมาคือพี่จะใส่แอปอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้น แอปยัดมาเต็มที่มากๆ คนที่ชอบโหลดแอปคงจะชอบว่าเอ้ยสบายว่าเปิดเครื่องมาไม่มีทุกอย่าง แต่ส่วนตัวผมชอบอะไรที่มันเป็นมินิมอลชอบมีเฉพาะสิ่งที่ใช้แต่ในเต็มความรู้สึกว่าเฮ้ยบางแอปทำไมต้องมานั่งลบทิ้งทีหลังบางแอปมันดูวุ่นวายมันมีเยอะจัง แล้วก็บางแอปรู้สึกว่าเฮ้ยมันซ้ำซ้อนไปไหมอะไรเหมือนกับเขาไปดีลกับผู้พัฒนามาแล้วก็ไป co กันแล้วก็เอาแอปมาลงด้วยการ barter อะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเป็นผู้ซื้อทำไมต้องโดนยัดแอปมาเยอะขนาดนี้ แน่นอนครับมันลบได้ แต่เป็นคนขี้รำคาญไงเอาหาเรื่องติอีกต่างหากก็นอกจากพวกนี้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะมีอะไรให้ติอีกนะครับ ผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ราคา 40,990 บาท ก็ถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ มาแชร์มาคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตนะครับ ลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะถูกใจเพื่อนๆเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพี่อาร์ต พบกันใหม่คลิปหน้าอยากดูอะไร มาบอกกันได้ครับ สวัสดีครับ บาย